คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องน่ารู้นะครับในผู้สูงวัยสำหรับอันนี้หมอจะพยายามเน้นส่วนที่เป็นบริเวณเท้าก็แล้วกันนะครับจริงๆเนี่ยพอเราคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยนะครับ กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยก็จะ มีขนาดเล็กลงคือแฟบลงนั่นเองนะครับถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็สังเกตว่าตามร่องนิ้วเนี่ยนะครับก็จะ ฝ่อแฟบไปนะครับหรือว่าบริเวณตรงน่องหรือว่าหน้าแข้งของเขาเนี่ยก็จะฝ่อเล็กไปเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เพราะฉะนั้นไอการที่กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยอ่อนแรงแล้วก็ฝ่อไปเนี่ยทำให้เรื่องของการทรงตัวหรือ ท่วงท่าในการเดินเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามตามวัยของเขานะครับนะเปลี่ยนแปลงไปแน่ๆอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางครั้งเนี่ยผู้ชายเนี่ยนะครับสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เขายืนหรือเขาเดินเนี่ย ช่องว่างระหว่างเท้าสองข้างเนี่ยเขาจะห่างเขาเรียกว่าเป็นเวลาเดินเนี่ยเขาก็จะ ฐานเนี่ยจะกว้างคือเท้าซ้ายกับขวาเนี่ยจะห่างกันเวลาเขาเดินเขาจะเอียงไปเอียงมาเห็นไหมครับนะพวกนี้ ประกอบกับว่าบางครั้งเนี่ยตัวส่วนที่เป็นเข่าเขาเนี่ยมันโก่งด้วยนะครับพอเข่าโก่งแล้วก็ฝ่าเท้าเขาเดินในแยกห่างก็จะเดินเซไปเซมาซ้ายขวานะครับ พวกนี้ก็ทำให้งงศีรษะได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากที่จะเดิน ขาแยกออกจากกันแล้วเนี่ยนะครับในผู้ชายเนี่ยเวลาเดินก้าวแต่ละก้าวเนี่ย จะสั้นกว่านะ ซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยเขาจะเดินแบบไม่ไม่ได้ห่างไม่ได้ก้าวยาวอะครับก้าวนี่ก็จะสั้นเหมือนกับว่าซอยเท้านั่นเองแต่ในขณะตรงกันข้ามเลยครับในเพศหญิงนะครับถ้าอายุมากขึ้นเนี่ยลักษณะการเดินเนี่ยเขาไม่ ไม่ได้ปลายเท้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ห่างกันกว้างขนาดนั้นคือจะชิดนะแต่คือฐานเนี่ยจะแคบพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะล้มได้ง่ายกว่านั่นเองอันนี้เป็นธรรมชาติของเขาลักษณะการเดินที่ผิดเพี้ยนไปจาก ธรรมชาติของการที่ฝ่าเท้าห่างกันหรือชิดกันหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็คือใช้พลังงานเยอะคือเหนื่อยง่ายนั่นเองเดินแป๊บเดียวเขาก็ไม่อยากเดินแล้วอันนี้เป็นธรรมชาติเลยนะครับบางทีลูกหลานอายุได้น้อย อาจจะไม่เข้าใจว่าเวลาที่เราเดินไกลๆแล้วลักษณะรูปเท้าขาที่ผิดปกติเนี่ยมันทำให้เราเดินได้ไม่ไกลไม่อึดอันนี้ต้องเข้าใจผู้สูงอายุด้วยนั่นเองนะครับในบางครั้ง ผู้ป่วยนี่อาจจะมี ลักษณะว่า เข่าเนี่ยสมมติว่าเข่าเนี่ยเหยียดไม่ตรงข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเหยียดตรงอ่ะนึกภาพออกนะเข่าข้างหนึ่งเหยียดตรงแต่เข่าอีกข้างหนึ่งเหยียดไม่ตรงไอ้เข่าข้างที่เหยียดไม่สุดเหยียดไม่ออกเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันดูเหมือนว่ามันจะสั้นกว่าอีกข้างหนึ่งอันนั้นเขาก็จะเดินเอ่อกลับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซ้ายขวาเนี่ยก็ใช้พลังงานเยอะเช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับเอาละทีนี้ก็ มันมีอยู่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการล้มไอ้สิ่งนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับเวลาผู้ป่วยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลังจะค่อม นะครับคนอายุเยอะเนี่ยหลังจะค่อมพอค่อมปุ๊บเนี่ยศีรษะก็หนักขนาดหนึ่งนะครับ หลังก็ค่อมไปนะครับเวลาที่เดินโดยที่ว่าไม่มีอะไรมาประประคองด้านหน้าเนี่ยนะครับผู้ป่วยเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะล้มข้างหน้าได้ง่ายเพราะฉะนั้นหมอแนะนำนะครับให้ใช้ walker หรือใช้ไม้เดินสี่ขาเนี่ยช่วยเดินนะครับแต่ถ้าเป็นไม้เดินที่ว่าไม้เท้าเดินที่ ถือข้างเดียวเนี่ยอันนี้อาจจะ ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะครับแนะนำให้ใช้สี่ขานั่นเองนะการล้มเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับทำให้ผู้ป่วยคนอายุเยอะเนี่ยกระดูกหักได้นะครับโดยเฉพาะส่วนที่เป็นข้อกระดูกบริเวณสะโพกนะครับสะโพกแล้วก็บริเวณ กระดูกสันหลังอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องระวังละเองนะครับทีนี้เราก็ระวังเรื่องการป้องกันการล้มเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะว่า จริงๆแล้วเนี่ยในคนอายุเยอะเนี่ยนะครับปลายเท้าเขาก็ชานะครับตาก็ไม่ค่อยดีนะครับเวลาที่ กระดกขึ้นนะเวลาก้าวเนี่ยมันต้องยกกระดกปลายเท้าขึ้นใช่ไหมครับปรากฏว่าเขากระดกได้ไม่ค่อยมีแรงบ้างบางทีมันมีวัสดุอะไรของเด็กเล่นอยู่ตรงนี้เขาก็ก้าวไม่พ้นคือประตูก็ก้าวไม่พ้นนะครับหรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยมี เอ่อเขาเรียกว่าพรมที่มันฝืดๆเนี่ยนูนขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยนะครับพื้นที่สูงต่ำที่ไม่เท่ากันเนี่ยเขาก็จะสะดุดและคือเขาก้าวไม่พ้นนั่นเองอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ล้มแล้วก็ มีความเสี่ยงกับการกระดูกหักได้ถ้ากระดูกหักนี่ยาวเลยนะครับโอกาสที่จะติดเตียงเนี่ยค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ในในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในห้องน้ำระวังความลื่นของห้องน้ำนะก็ต้องมี ผ้ากันลื่นนะครับหรือแสงไฟที่ ที่มีความสว่างเพียงพอทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับเวลาที่ผู้ป่วยผู้สูงอายุเขาตื่นมาเนี่ยเขามองไม่ชัดเนี่ยเพราะแสงไม่พอเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ที่จะล้มได้ง่ายแค่นั้นเองนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่หมอกำลังจะบอกคือว่า อย่างผู้ชายบางคนที่อายุเยอะเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ยืนฉี่ในโถยืนฉี่ที่โถเนี่ยบางคนนะครับคือฉี่สุดแล้วเนี่ยความดันตกวูบลงมาเลยอันนี้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นในโถที่ฉี่เนี่ยนะครับก็สมมติว่าอันนี้คือเป็นโถฉี่ใช่ไหมครับก็อาจจะต้องมีเขาเรียกว่ามีมีมีเสานะครับมีคานแล้วก็ใช้มือเนี่ยนะจับเวลาที่ที่จะฉี่นั่นเองหรือว่าแนะนำให้เวลาฉี่ก็ให้นั่งปัสสาวะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ อ่าทีนี้ก็ เราพูดถึงเรื่องของสาเหตุ เรื่องของการล้มใช่ไหมครับอ่าบางคนเนี่ยนะครับอายุเยอะสมองเสื่อมแล้วก็มีภาวะพาร์กินสันลักษณะของพาร์กินสันเนี่ยคือจะเกร็งๆนะครับจะเกร็งๆแล้วก็ step ของการเดินเนี่ยจะสั้นพวกนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะสะดุดแล้วก็ก้มล้มได้ง่ายนั่นเองก็ต้องระวังนะครับหรือถ้าล้มมากๆหรือโก่งมากๆเนี่ยกระดูกสันหลังนะครับกระดูกสันหลังอ่ามาดูตรงนี้สิอ่ามันก็พรุนไปตามวัยของเขานะครับโก่งมากมันก็มีโอกาสที่จะยุบมากพอยุบมากปุ๊บเนี่ยมันก็หัวก็จะทิ่มมากนั่นเองนะอันนี้ให้ต้องพิจารณาเลยเพราะนั้นการใช้ walker หรือสี่ขาเนี่ยช่วยเดินเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนั่นเองนะครับ มาติดตามอตอนที่สองนะครับสำหรับเรื่องที่น่าสนใจในผู้สูงวัยวันนี้เราจะมาพูดถึง ส่วนที่เป็นการล้มหรือว่าช่วงช่วงเท้าการดูแลเท้ามากกว่านะครับ